เครื่องทำความเย็นกับเทคโนโลยีรักษ์โลก ตัวนี้คือตัวอะไรนะพี่
เป็นแอร์ครับ
แอร์
เป็นแอร์นี้ที่ไม่มีฝ้านะ
ครับ
ปกติแอร์ทั่วไปมันจะมีฝ้าแต่พอดีไม่ได้ run ถ้า
อืม
run เนี่ยมันจะเย็น
ครับ
แต่ว่า มันจะต่างจากตลาดทั่วไปคือ แอร์ถ้าเราไปตามห้าง
ครับ
เราจะเห็นห้างมีฝ้าถูกไหม
ครับ
ความเย็นเนี่ยมันจะถูกเป่าจากข้างบนลงข้างล่าง
ใช่พี่
ถูกปะอันนี้ทั่วไปแต่แอร์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ครับ ครับ
จะใช้ความเย็นจากข้างล่างไล่ ไปข้างบน
อืมมันจะดันจากความเย็นจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบน
จากข้างล่างไปข้างบนได้
เหมือนช้อนความเย็นขึ้นไปใช่ไหมพี่
ไล่ความร้อนเนี่ย อย่างนั้นดีกว่า ถามว่าห้องแอร์ปกติห้องมันเป็นห้องปิดใช่ไหมครับห้องปิดเพราะฉะนั้นแอร์ที่เป่าลงมาเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ในเมื่อห้องที่มีคนเนี่ยมันมีความร้อนของตัวคนอยู่
อืม
แล้วก็ความร้อนข้างบน จนกว่าที่คนอยู่ข้างล่างรู้สึกเย็นเนี่ยแสดงว่าข้างบนต้องเย็นก่อนถูกไหม และข้างบนเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานอะไร
ครับ
ไม่ได้มีใครไปอยู่ข้างบน
ครับ
เพราะฉะนั้นข้างล่างสมมุติถ้าข้างล่าง25องศาแสดงว่าข้าง
อืม
ข้างบนต้องเย็นกว่า
บนต้องเย็นกว่า
ครับ
ซึ่งก็ไม่จำเป็นว่า
อืม
ครับ
เย็นกว่าทำไม
อืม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 
ถูกไหมมันจะไล่อย่างนี้แต่ของอันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะไล่แอร์จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างอันเนี้ยเราก็จะทำเซ็นเซอร์
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ให้เขาเห็นเลยว่า
พี่สุนทรผมถ่ายหน้าพี่สุนทรได้ไหม
ได้
ได้นะครับ
ก็คือเนี้ย
จะได้
อย่างเซ็นเซอร์เนี้ยเป็นเซ็นเซอร์3ระดับอันนี้คือวัดความเย็นนะ
ครับ
ถูกไหม
ตัวล่างนี่คือวัดความเย็นข้างล่าง
ระดับที่1 เมตร1เมตร2เมตรแล้วก็4เมตร
ครับ
ถ้าเราเปิดแอร์เนี่ยอันเนี้ยตัวนี้จะโชว์ของตรงนี้
อืม
โชว์ ตัวบนมันจะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยเย็น
อืม ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเลย
ใช่ข้างบนจะร้อน
ว่ากี่องศา
ใช่ข้างบนจะร้อนแต่มันจะตอบโจทย์ได้ว่าปกติคนเราทำงานกันอยู่บนพื้นล่าง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฝ้าก็ไม่จำเป็นความเย็น
อืม แล้วตัวนี้มันใช้พลังงานความร้อน ไหมพี่ข้างนอกจากข้างนอก
ไม่
ไล่ความไม่ได้ใช้
ได้ คนละส่วนกับที่เราทำตรงนั้นอันนี้คืออีกชุดหนึ่งที่เป็นแอร์ที่เป่า
คนละตัว ตัวนี้เรียกเป็นภาษาทางการว่าอะไรครับ
สวิตช์เป็นแอร์สวิตช์
เป็น Air Switch นะครับอ๋อนี่ไงเขียนว่า Switch System ใช่ไหมพี่
ใช่
อืม แล้วนี่คือเราทำการทดลองอะไรครับพี่
ตัวนี้จริงมันเป็น หน้า นะ คือ
เหมือนกันเป็นแบบจำลองให้ดูว่าใช่ไหมพี่
ใช่โชว์นี้นี่ เห็น ตัวข้างบนเนี่ยมันเป็นแอร์
ครับ
มันจะเป่าความเย็นลงมาผ่านตู้นี้
ครับ
ตู้นี้มันจะถูกเจาะ รูเนี้ย
ครับ
รูพวกนี้จะเป็นรูที่บังคับลมที่ออกมา
อืม
ปกติถ้าเราไปแอร์ที่เป็นแอร์ตั้งพื้นน่ะ
ครับ
เวลาเราเดินใกล้ๆเนี่ยผมปลิว
ครับ อ่าครับ
แน่นอนเป่ามาผู้กระจาย
ครับ
แต่ถ้าเป็นอันเนี้ย
อืม
ปกติ
อืม
ทั้งที่มันมีความมีลมออกมาเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะถูกบอกว่า ลมเนี้ยมันจะวิ่งสวนทางกัน ให้ดูตรงข้างล่างนะเพราะฉะนั้นตัวข้างล่างกับเนี่ยมันเหมือนกัน
ครับ เป็นการจำลองให้ดู
ใช่เพราะฉะนั้นลมที่วิ่งออกมา
แล้วทำไมต้องมีสีเหลืองสีขาวพี่
เหมือนกันอ๋อให้ดูเห็นว่าลมมันวิ่งสวนมาอีกอันหนึ่งวิ่งตามเข็มอีกอันหนึ่งวิ่งทวนเข็ม ลมมันจะออกเป็นเกลียว
อ๋อ คือจำลองลมข้างในให้ดู
ใช่ใช่ให้ดูลมที่ออก
ว่าลมมันวิ่งการเป็นเกลียว
ใช่
การวิ่งเป็นเกลียวอย่างนี้เพื่อช่วยยังไงพี่
เพื่อมันเป็นแรงส่ง มันจะไปได้ไกลกว่าแอร์ทั่วไปที่เป่าเป็น
อ๋อ
blower
อืม
มามันก็อยู่มาก 5เมตร
แสดงว่าเรายืนอยู่ตรงนี้ถ้าการเปิดขึ้นมาจริงๆไม่มีลมพัดที่ใส่หัวเราเลย
ใช่มันจะมีแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้โหฟุ้งกระจายผมเป็นลมเบาๆแล้วมันก็เฉื่อย
อืม อ๋อก็เบาๆไม่เหมือนที่เป็นลักษณะทั่วไป
มันจะเป็นลมเฉื่อย
ครับ
ไปนู่นเหมือนกัน
อืม
เป็นลมกับแอร์
อ๋อ แสดงว่าอาคารที่ไม่มีฝ้าก็เย็นได้
เย็นได้ใช่
นี่แหละ
ตัวนี้ก็ดูดเย็นได้
ประโยชน์มากเลยไม่ต้องประหยัดการทำฝ้า
กลับลงมาอีกทีนึงใช่ไหมใช่ก็ลมกลับลงมา
อืม
ลมวนลม
ความเย็นที่ปรับอุณหภูมิไว้18องศาก็ทำได้เหรอพี่อย่างนี้
วน ทำได้ครับทำได้เพราะตัว้นี้ใช้น้ำ
โอ อ๋อใช้น้ำหมุนเวียน
ทำได้ น้ำเย็น เย็น
อืม อันนี้คือเป็นตัว
เป็นค่อนข้างตัวเนี้ยค่อนข้างถ้าอนาคตจะตอบโจทย์ได้มากตรงที่บอกว่าเฮ้ย
ไม่ต้องตี
ประหยัดพลังงานเนาะ
ฝ้าไม่ต้องอะไรด้วยใช่ไหมพี่
เพราะฉะนั้นแอร์ทั่วไปเนี่ยกว่าจะข้างล่างจะรู้สึกเย็นน่ะมันสูญเสียพลังงานจากข้างบนไปเท่าไหร่แล้วมันร้อนไปตรงนี้ละ
ครับ อืม ใช่อันนั้นก็คือห้องจำลองใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์จริงใดเหมือนที่พี่เขาว่าเนาะ
ใช่ใช่
แล้วทำไมต้องมี
เพราะว่าแอร์มันเริ่มเย็นมาจากข้างบนนะพี่เนาะ
ตั้งเป็นสามจุดเพราะอะไรอะพี่ ตั้งเป็นสามจุดเพราะอะไรครับเสาพวกนี้
อะไรฮะ อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
ครับ
ดูความเย็นระยะความเย็นระยะความเย็นครับเนี่ย10เมตร
อ๋อก็ จะให้ดูระยะใช่
อ๋อ
ความเย็นเนี่ยว่าความเย็นเท่าไหร่
10เมตร
อ๋อเข้าใจแล้วจาก
ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่
แสดงว่าจาก5 เมตรอยู่ตรงนี้เย็นเท่าไหร่
ใช่ ตรงนี้10 เมตรแล้วก็15 เมตร
แล้วจากการทดลองแล้วตรงไหนเย็นที่สุดพี่
ก็ตรงนี้แหละ
อ๋อตรงที่5 เมตรเย็นที่สุด
ที่จะว่าเราจะบอกว่า
ครับ
มันเย็นได้ไกลถึง15 เมตร
อืม อ๋อพลังงานที่ออกมาถึง 15 เมตร
จากแอร์ ทั่วไป สองฝั่งใช่ไหมใช่ครับ แต่ตัวนี้จะเป็นชนิด
อันนี้คนละตัวกันคนละประเภท
เป็นแอร์ระบบสวิตช์เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกชนิดหนึ่ง
ครับ อ๋อลักษณะการทำงานคล้ายกันไหมพี่
คล้ายกันคล้ายกัน
คล้ายกัน
คล้ายกัน
อันนี้ก็คือในการประโยชน์จริงๆถ้าเราพูดถึงอย่างห้างบางห้างที่ไม่มีฝ้าคุณก็จะไม่จำเป็นจะต้องมาทำฝ้าแล้ว
ไม่จำเป็นแล้ว
แล้วบางห้างที่ใช้พัดลมเป่าจากข้างบนเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์
ใช่
เพราะว่าข้างบนเนี่ย
มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์มันก็มีประโยชน์แต่ว่าสูญเสียในสิ่งที่มันไม่ควรจะสูญเสีย
อืม เขาเผลอจะดันความร้อนจากข้างบนลงมาด้วยนะ
ใช่ใช่
<laughs> ตามหลักวิศวกรรมของเรา
ถูกต้อง เพราะว่านี้
ถ้าเราดันจากข้างล่างขึ้นไปอ่ะ
จากบนเนี่ย
ข้างบนมันก็จะ
ข้างบนก็มีพัดลมดูดอากาศออกไปทิ้ง
ดันเย็นไปเรื่อย อ๋อควรจะมีพัดลมดูดอากาศนะครับก็ติดอย่างนี้ไป
งั้นระบบมันจะประหยัดพลังงาน
ตัวนี้นี่เราเทียบ ถ้าเป็นแอร์เนี่ยกี่ตันพี่
ตัวนี้ จะ10 ตัน
10 ตันเทียบกับเท่ากับ10 ตันเลยนะนี่ชุดที่เรากำลังมองนี่คือ10
ตันความเย็นนะ
ตัน BTU
ใช่ตันความเย็น
ครับ
120,000 BTU
120,000 BTU นะครับ โอ้นี่คือจำลองความสูงให้ดูด้วยว่าช่วงไหนที่
ใช่ก็คือ
เป็นนวัตกรรมที่ผมว่าน่าสนใจครับเรื่องของการทำความเย็น ผมต้องขอบคุณพี่สุนทรมากนี่ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนได้เลยครับขอบคุณมากพี่ ขอบคุณครับพี่ครับ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นงานของที่นี่ครับก็คือเป็น solar heater ครับสำหรับ solar heater เนี่ยนะครับมีหน้าที่ทำอะไรหรอครับเขามีหน้าที่กำจัดความชื้นในระบบอากาศความเย็นครับหากโรงงานหรือสถานที่ใดๆก็ตามต้องการความเย็นอย่างเดียวแต่ไม่ต้องการความชื้น solar heater นี่คือตัวตอบโจทย์ได้เลยทีเดียวครับเพราะที่นี่เขามี solar heater ที่ใช้ในระบบกำจัดความชื้นของอากาศได้ดีทีเดียวครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อไปที่พี่สุนทรได้เลยครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้สำหรับติดต่อกับพี่สุนทรโดยตรงครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังจนจบเรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ